สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกคนเลย สวัสดีแม่ๆทุกคน พี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับรวมพันไม้บ้านสวนริมคลองอีกเช่นเคยนะคะ เจอกับแบ่งปันบอนสีเก่าๆโบราณอีกเช่นเคย วันนี้ลงคลิปวันพฤหัสที่ 24 นะคะ 24 เมษายนลงคลิปวันพฤหัสเดี๋ยวจะวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่ง แล้วก็จะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 26 นะคะ เป็นวันรอบส่งวันเสาร์นะคะ รอบนี้จัดส่งให้วันเสาร์ วันนี้จะเป็นไม้จัดชุดนะคะ ราคาเบาๆเลยสำหรับใครที่ว่าเพิ่งเริ่มสะสมบอนสีหรือว่าใครที่ว่าเลี้ยงมานานแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าคืออยากได้เพิ่ม ต้นเดิมยุบยังไม่โผล่เอาต้นใหม่ไปเลยค่ะ ไปเลี้ยงใหม่ นี่วันนี้มีจัดชุดนะคะเซตจัดชุดราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับไม้เก่าของวันนี้นะคะ เป็นไม้เซตจัดชุด ชุดละ 200 บาทนะคะ ส่งฟรีชุด 200 บาทส่งฟรี จะได้หน้าไม้ไปทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ในชุดคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับชุดสุดคุ้มของวันนี้นะคะ 200 บาทได้หน้าไม้ไปทั้งหมด 5 ต้น จะเป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ จะเป็นกระถาง 4 กระถาง 4 4 ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้กระถาง 5 กระถาง 6 นะคะ ไซส์ใหญ่กัดสีแล้วแบบนี้ค่ะ 1 ต้น ในชุดจะมีทั้งหมด 5 ต้นนะคะ 200 บาทส่งฟรีเลยค่ะ ย้ำเลยค่ะ ส่งฟรี ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็แม่ๆคนไหนสะดวกเก็บปลายทางก็ได้ หรือว่าจะสะดวกโอนก็ได้นะคะ ส่งฟรีให้วันเสาร์ก็จะถึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์นะคะ ของบอนสีรอบนี้นะคะ แล้วก็ มีเบอร์โทรติดต่อนะคะ ที่สวนมีเบอร์โทรติดต่อคือ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ค่ะ ใครสะดวกจะทักทางไลน์ก็ได้ หรือว่าจดรายการไม้รายการชุดแล้วก็ไม้ที่ชอบแล้วก็โทรมาก็ได้นะคะ วันนี้จะมี นี่เป็นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นไม้เก่านะคะ ไม้เก่าโบราณแล้วก็จะเป็นไม้ใบหอกใบยาวอย่างที่เคย แบ่งปันกันนะคะ ของที่สวนนี่มาดูกันไอตัวยาสตาร์เกิลจีแล้วก็ปากกายังมีนะคะ ถ้าใครจะสั่งพ่วงไปกับบอนสีก็ได้นะคะอ๋อวันนี้เดี๋ยวจะมีฤาษีผสมมาแบ่งอยู่ 3-4 ชุดเหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมฤาษีผสมให้เพราะว่าฤาษีผสมเนี่ยหลายวันแล้วไม่ได้เอามาแบ่งพอดีติดฝนนะคะแล้วก็ที่ชำไว้วันก่อนฝนกระหน่ำใบไม่ค่อยสวยเลยค่ะ ก็เลยคัดมาได้ไม่เยอะนะคะฤาษีผสม เดี๋ยววันนี้จะมีเพิ่มเติมให้4ชุดนะคะ เพิ่มจากบอนสีนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ของเราว่ามีต้นไหนบ้าง นี่มาดูชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ชุดแรกตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะคะ เท้าโกไซกัดลายเส้นแบบลายไทยแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นลายไทย สีเขาจะออกชมพูโอรสนะคะ ตัวนี้เท้าโกไซอันนี้เป็นไซส์กระถาง5นิ้วต้นโตเลยนะคะ นี่เป็นไม้ ไปทำฟอร์มแม่พันธุ์ได้เพราะว่าไม้โตกัดสีกัดหน้า ไม้เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ต้นแรกนี่เป็นเท้าโกไซกระถาง5นะคะ1ต้น แล้วก็กระถาง4กระถาง4จะมีตัวนี้เป็นบอนสีมีชื่อนะคะ เป็นไม้ยุบแล้วก็เพิ่งโผล่ใหม่ที่สวนจำชื่อไม่ได้ มันติดอยู่เหมือนปลายปากเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าใครจำได้ก็ ช่วยบอกชื่อด้วยนะคะ มีชื่อเป็นไม้กาบเก่าอะค่ะ มีชื่อตัวนี้สวยสวยมากด้วย นี่แต่จำชื่อไม่ได้ เนี่ยเขาเพิ่งโผล่มานะคะ1ต้น แล้วก็ กระถาง4ต้นที่2ตัวนี้จะเป็นมนกฤติยาค่ะ1ต้น ต้นที่3กระถาง4ต้นที่3จะเป็นนางสวาหะนะคะบอนเก่าตับ รามเกียรติ์นะคะ1ต้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกริดลามันนะคะกริดลามันใบโหกนะคะ ใบโหกป้ายแบบนี้1ต้น อันนี้เป็นเซตชุดที่1นะคะ200 บาทส่งฟรี มาดูเซตต่อไปเป็นเซตที่2นะคะ เซตที่2ต้นแรกนี่นะคะ กระถางใหญ่นี่จะเป็นคุลุเทพบุตรหน้าเพงนะคะ ตัวนี้จะออกตอนกัดสีเนี่ยจะออกแดงนะคะเขาจะกัดเม็ดแดงส้มนะคะ ตอนที่ว่าโตเต็มที่กัดสีเนี่ยสีก็เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะ ต้นโตและไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ1ต้น แล้วก็กระถาง4นี่ตัวนี้จะเป็นนารายเรืองภพนะคะ ไม้เก่าตับ เทวดาประจำเสาเรือนนะคะ นารายเรืองภพ1ต้นกระถาง4กระถาง4ก็ต้นโตๆแล้วนะคะ เอาไปอัพกระถางได้นี่แล้วก็กระถาง4ต้นที่2จะเป็นหงส์ดารุณนะคะ ส่วนกระถาง4ต้นที่3นะคะ ตัวนี้จะเป็นคาถาสิงห์ตัวนี้หายากอยู่นะคะคาถาสิงห์นี่จะเป็นบอนเก่าเนี่ยเขาจะ เป็นกาบเหมือนคาถาแบบนี้เลยค่ะคาถาสิงห์แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่จะเป็นนางสวาหะนะคะแม่ของหนุมานนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์เหมือนกันต้นนี้จะเป็นบอนเก่า อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ ต่อไปมาดูเซตที่3นะคะ เซตที่3ต้นนี้ต้นแรกเลยคือเทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตเป็นไม้ขาวไม้สีขาวช่วงนี้ไม้สีขาวมาแรงนะคะเขาหาเลยไม้สีขาว เทพอมฤต1ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นบัว หิมะนะคะ บัวหิมะ บัวสวรรค์หรือบัวหิมะไม่แน่ใจเขาจะเป็นตัวเผงๆกันนะคะ ตัวนี้นี่จะเป็นบัวสวรรค์แล้วกันนะคะ บัวสวรรค์1ต้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พระนคร1ต้น ส่วนต้นนี้จะเป็นนายทองแก้วนะคะ บอนเก่าในตับวีรชนนะคะต้นนี้นายทองแก้ว1ต้น แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้อยู่กระถาง3นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ม้วนหน้าแดงนะคะ ไก่ม้วนหน้าแดง1ต้น อันนี้จะเป็นไม้เซตที่3นะคะ200 บาทส่งฟรี ต่อไปเป็นเซตที่4นะคะ เซตที่4จะมีพระนางสุจิตรา1ต้น อันนี้เป็นต้นไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ ต้นใหญ่กัดสีแล้วนะคะ ก็จะกัดหน้าส้ม ต้นต่อไปกระถาง4นิ้วนะคะ จะมีไก่ชะม้อยนะคะ ไก่ชะม้อยใบม้วนแบบนี้เลยไม้เปลกนะคะ ตัวเนี้ยไก่ชะม้อยไก่เปลก1ต้น แล้วก็ กระถาง4ต้นที่2จะมีบอนสีประชานะคะ ต้นนี้ประชาจะเป็นบอนเก่าในตับเทิดประเกียรตินะคะ ต้นนี้บอนเก่าปี24เลยนะคะ ตัวนี้ประชา1ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็น ยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ อันนี้ก็เป็นไม้ยุบนะคะเพิ่งโผล่ไม้ปีที่แล้ว แต่ว่ายุบไปเนี่ยเพิ่งโผล่ขึ้นมาเท่านี้ไม่รู้จะมีโผล่ ต้นแม่หรือว่าโหนนะคะ อันนี้ศรัทธาศูนย์ต้นหนึ่ง ส่วน กระถาง4อีกต้นหนึ่งนี่ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้เดี๋ยวแม่ค้าดูชื่อก่อนจำชื่อไม่ได้ อ๋อ ต้นนี้จะเป็นอยู่ในตับนกนะคะเป็นบอนใบหอกป้ายนะคะเขาชื่อว่านกฟินิกนะคะนกฟินิกนี่ ต้นนี้ที่สวนเพิ่งทำได้นะคะเนี่ยเพิ่งได้เอามาแบ่งรวมจัดชุดให้อันนี้ราคาก็ยังได้อยู่นะคะสำหรับบอนใบหอกต้นนี้นี่อันนี้เป็นไม้ชุดที่4นะคะชุดที่4นี่ใครชอบก็รับไปได้นะคะ200 บาทส่งฟรี ต่อไปมาดูชุดที่5นะคะชุดที่5อันนี้พิเศษหน่อยชุดที่5จะเป็นบอนต้นใหญ่หมดเลยนะคะ3ต้นเป็นไม้อยู่ในกระถาง5หมดเลย3ต้นต้นนี้จะเป็นเจ้าพลักษ์เพลงนะคะหน้าเพลงเป็นหน้าโบราณเลยตัวนี้กัดสีสวยด่างขาวสวยมากเนี่ยค่ะเจ้าพลักษ์เพลง1ต้นแล้วก็จะมีสุโขทัย2นะคะบอนเก่าสุโขทัย2 1ต้นนี่หูดกมากเนี่ยค่ะใครที่สะสมไม้หูดกๆยังไม่มีตัวนี้ไม้เก่าตัวนี้นะคะก็เก็บไปได้สุโขทัย2อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่อยู่ในกระถาง5ส่วนอีกต้นหนึ่ง นี่เขาจะเป็นวิหก ต้นนี้จะเป็นวิหกปักษานะคะวิหกปักษาก็จะเป็นตัวเพลงกับตรีเมฆอะค่ะยักษ์ไม่ใช่ตรีเมฆจะเป็นตัวเพลงของตรีเพชรนะคะตัวนี้นี่วิหกปักษาแม่ค้าก็จำชื่อสับสนและจำไม่ค่อยได้ค่ะให้ไปทั้งหมดชุดที่5นะคะเป็น3ต้นนี้เลย3ต้นใหญ่ๆเลย200รวมส่งนะคะนี่200จะส่งฟรี คุ้มสุดๆเลยค่ะนี่ใช้โตๆเฉพาะค่าส่งก็ปาไป60 ถึง 70แล้วนะคะนี่ได้ไม้ไป กระถางต้นละไม่กี่ตังเองค่ะนี่เอาไปสะสมได้ ต่อไปมาดูกันต่อชุดที่6นะคะชุดที่6อันนี้เป็นชุดที่6จะมีปู่ฤาษีตาไฟนะคะต้นหนึ่งนี่ปู่ฤาษีตาไฟก็ไซส์กระถาง5นะคะโตๆเลยเฉพาะต้นนี้เขาก็ขายกันราคาแบบเป็นร้อยเลยนะคะปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีตาไฟต้นหนึ่งใบหกสวยๆเลยแล้วก็กระถาง4นะคะกระถาง4จะมีหงดารุณ1ต้นให้หงดารุณไป1ต้นนี่ก็เอาไปเปลี่ยนกระถางได้นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วแล้วก็อีกต้นหนึ่งกระถาง4จะเป็นยักษ์ตรีชดานะคะเป็นยักษ์เก่าตรีชดากัดสีนี่หน้าชมพูสวยนะคะต้นนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะเป็นหงเหมราชค่ะอันนี้ก็กระถาง4นะคะหงเหมราชแล้วก็ อีกต้นหนึ่งจะเป็นคาถาสิงห์ไม้เก่าค่ะอันนี้ไม้เก่าไม้ทรงใบหกใบยาวทั้งนั้นเลยนะคะเซตนี้อยู่ในชุดที่6นะคะนี่ชุดที่6ต่อไปมาดูชุดที่7กันต่อค่ะชุดที่7นี่จะเป็นต้นใหญ่นี่ให้ ไมยราบ ไล่มนไปนะคะต้นนี้เป็นไมยราบไล่มนเป็นยักษ์นะคะอยู่ในตับยักษ์นี่สีเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะออกน้ำตาลแดงแบบนี้เลยแล้วก็กระถางสี่กระถางสี่จะมีต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ด่างใบกลมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคล้ายๆแบบเจ้าโปแก้วแบบนั้นนะคะคล้ายๆแบบจำพวกไม้ตัวนั้นสวยมากค่ะลูกไม้ตัวเนี้ยแล้วก็ใบแบบแดงแดงแดงแบบ แดงมันเลยอะค่ะนี่ลูกไม้ไปหนึ่งต้นนะคะแล้วก็กระถางสี่อีกต้นหนึ่งจะให้ ตัวนี้ สิริมงคลดีค่ะ ไม้ชื่อเป็นสิริมงคลต้นนี้กัดกระดูกเข้มนะคะ ไม้กระดูกเข้มๆเลย1ต้น แล้วก็กระถางสี่อีกต้นหนึ่งจะเป็นเท้าสัตตลุงค่ะ อันนี้ก็ไม้เก่าเท้าสัตตลุงนะคะ1ต้น ส่วนอีกต้นหนึ่งกระถางสี่ต้นสุดท้ายในเซตนี้ก็จะเป็นไก่ชะม้อยนะคะเนี่ยม้วนกลมๆแบบนี้เลยใครชอบสะสมไม้ตัวแปลกๆนะคะ นี่เก็บได้ที่สวนนี่ชอบมากค่ะ ตัวนี้ไก่ชะม้อยทำไว้ไม่เคยขาดสวนเลยนะคะ ชอบในรูปลักษณะของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นเซตที่7นะคะ ต่อไปมาดูเซตที่8ค่ะเซตที่8เซตที่8นี่ต้นโตนี่จะให้เป็น สยามนนทเขตนะคะ แต่ว่าเขามีอยู่ใบเดียวเพราะเป็นไม้ยุบเนี่ยยุบเพิ่งโผล่มานะคะ มีหัวสร้างหัวแล้ว สยามนนทเขต1ต้น แล้วก็โหลดใหม่กำลังมานะคะ กระถาง5นิ้ว แล้วก็ต่อไปต้นนี้ก็จะเป็น ยักษ์สัทธาศูนย์นะคะ1ต้น ยักษ์สัทธาศูนย์1ต้น แล้วก็ กระถาง4ต้นที่2ก็จะเป็นเมืองหนังลุงโนลาค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ ไม้ปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้อัพกระถางให้เขาก็เลยไม่โตมากเนี่ยเมืองหนังลุงโนลานะคะต้นนี้สวยเลยกระดูกเข้มๆใบหนาๆเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นไม้ยุบพึ่งโผล่ต้นนี้จะเป็นแม่ทัพจูฮีนะคะ แม่ทัพจูฮีไม้อยู่ในตับจีนค่ะ ต้นนี้ไม้ยุบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเติมดินให้ก่อนส่งนะคะ ที่สวนจัดส่งทั้งกระถางไม่โถดไม่ล้างรากนะคะ ราคานี่คือสุดคุ้มเลยราคานี้เขาส่งกันแบบงานหัวนะคะ แต่อันนี้ส่งให้ทั้งกระถางเลย เอาไปก็ถ้ายังไม่มีเวลาปลูกก็ไว้เลี้ยงในกระถางได้ยังได้โตอีกยาวเลยนะคะ นี่ อันนี้แม่ทัพจูยีหนึ่งแล้วก็ต้นนี้จะให้เป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร เป็นศิลาเพชร1ต้นนะคะ อันนี้อยู่ในชุดที่8นะคะ ชุดที่8ต่อไปมาดูชุดที่9นะคะ เป็นไม้เซตชุดที่9อันนี้จะให้เป็นต้องมุนนะคะ1ต้นตัวนี้กระดูกเข้มๆเลยต้องมุนไม้ เล่นกระดูกอะค่ะ งานกระดูกถ้าใครชอบตัวกระดูกเข้มๆตัวนี้ก็เก็บได้เป็นไม้กระถาง5นะคะ แล้วก็กระถาง4มาดูกระถาง4ต้นแรกนะคะ ต้นแรกจะเป็น กระเบนแดงค่ะ กระเบนแดงไม้เก่านะคะต้นนี้ก็หายากแล้วกระเบนแดงนะคะ นี่เขาจะกัดหน้าแดงออกชมพูแบบนี้เลยกระเบนแดงนะคะ ไม้เก่า แล้วก็กระถาง4ต้นที่2ก็จะเป็นนางสวาหะค่ะ นี่นางสวาหะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็กระถาง4ต้นที่3ต้นนี้จะเป็นหักห่วงไอยาลานะคะ กระถาง4ต้นที่3นี่หักห่วงไอยาลา ต้นนี้โตไปสวยนะคะ กัดหน้ายักษ์คล้ายๆกับยักษ์การุณราชนะคะต้นนี้หักห่วงไอยาลา ส่วนกระถาง4ต้นสุดท้ายนะคะ ในเซตนี้ก็จะเป็นชมพูพานนะคะ ชมพูพานใบป้ายแบบนี้เลย เขาจะเป็นใบโหกป้ายแบบนี้ค่ะ ชมพูพาน ในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะคะ ความป้ายเขาสวยต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอนะคะ จะสวยมากต้นนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้ชุดที่9นะคะ ชุดที่9 ต่อไปมาดูชุดที่10กันต่อค่ะชุดที่10ชุดที่10นี่กระถาง5นิ้วนี่จะเป็นนางกิรินีนะคะโตๆเลยเป็นฟอร์มโกนะคะมีโหนรอบโคนเลยเนี่ยนางกิรินี1ต้นแล้วก็ ต้นนี้จะเป็น กระถาง4ต้นแรกนะคะเป็นเรืองพระนารายณ์1ต้น แล้วก็กระถาง4ต้นที่2จะเป็นมนกิติยา1ต้นแล้วก็กระถาง4ต้นที่3ต้นนี้จะเป็นนกฟินิกซ์สวยมากต้นนี้นกฟินิกซ์ นกฟินิกซ์ต่อไปกระถาง4ต้นสุดท้ายนะคะนี่จะเป็นเท้าสัตตลุงไม้เก่านะคะอันนี้เป็นไม้ชุดที่10นะคะ ต่อไปมาดูชุดที่11สำหรับบอนสีนี่ชุดที่11รู้สึกว่าสุดท้ายนะคะชุดนี้ชุดที่11จะเป็นต้นกระถาง5นี่จะเป็นพระแสงดาบคาบค่ายนะคะต้นนี้เห็นเขาตามหาอยู่นะคะช่วงนี้ในกลุ่มไม้เก่าพระแสงดาบคาบค่าย1ต้นส่วนกระถาง4นะคะกระถาง4จะมีต้นแรกจะมีโสพิญญาไม้เก่านะคะอยู่ในตับผู้ชนะสิบทิศโสพิญญาต้นนี้ใครได้ไปคุ้มมากนะคะนี่กำลังจะเป็นฟอร์มโกมาแล้วนะคะมีหน่อเยอะเลยอยู่ในกระถาง4เอาไปเปลี่ยนเอานะคะแล้วก็ จะเป็นไม้กาบต้นนี้แต่ที่สวนไม่ทราบชื่อ <laughs> ไม่ทราบแม่ค้าพูดไม่ถูกเลยแม่ค้าไม่ทราบชื่อนะคะต้นนี้จะเป็นกาบเก่าเขามีชื่อแต่ว่านึกชื่อไม่ออกอะค่ะ1ต้นแล้วก็ กระถาง4อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นนกฟินิกนะคะนกฟินิก ด่างสวยเลยนะคะนกฟินิกยิ่งโตนี่ยิ่งสวยแล้วก็กระถาง4ต้นสุดท้ายของเซตที่11นะคะจะเป็นหักห่วงไอยาลานะคะ1ต้นนี่บอนสีก็จะมีทั้งหมดอันนี้เป็นชุดที่11นะคะ11ชุด แล้วก็เดี๋ยวจะมีฤาษีผสมนะคะ นี่ฤาษีผสมนี่ฤาษีผสมมาแบ่งทั้งหมด3-4ชุดนะคะฤาษีผสมมาแบ่ง4ชุดฤาษีผสมนี่จะให้ไปชุดละ150นะคะรวมส่งนะคะ150ส่งฟรีของฤาษีผสมต้นโตๆเลยนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วกระถางละ2ยอดโตๆเลยนะคะนี่เป็นฤาษีผสมชุดแรกก่อนนะคะฤาษีผสมชุดที่1จะเป็น ตัวนี้นะคะใบแดงขอบเหลืองนะคะ1ต้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แดงกัดขอบแบบนี้อีก1ต้นเนี่ย2ยอดโตๆเลยนะคะอันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่1แล้วก็จะมีผ้าไหมอินโด1ต้นนี่อันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่1นะคะ150ส่งฟรีต่อไปฤาษีผสมชุดที่2นะคะชุดที่2จะเป็นตัวนี้สีแดงเหมือนกันใครเน้นสีแดงวันนี้จะมีสีแดงเกือบทุกชุดเลยนะคะสีแดงต้นนี้เขาจะชื่อ Red Ruby นะคะ Red Ruby แดงยิ่ง กัดสีเนี่ยยิ่งแดงสวยเลยค่ะต้นนี้สีแดง1ต้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชื่อว่าขนนกนะคะขนนกนี่2กิ่งโตๆแบบนี้เลย1ต้นแล้วก็ต้นนี้เป็นไม้ใหม่นะคะไม้ใหม่ของฤาษีผสมใบก็จะออกทรงใบยาวหยักๆแล้วก็จะกัดขอบเหลืองแบบนี้เลยนะคะนี่สวยต้นเนี้ยสวยมาก สองยอดโตๆเหมือนกันค่ะนี่เอาไปเด็ดชำขยายได้นะคะ อันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่2นะคะ ต่อไปมาดูฤาษีผสมชุดที่3นะคะ ชุดที่3ชุดนี้จะมีแดงสีแดงให้1ต้นนะคะ Red Ruby แดง Red Ruby นี่ไซส์นี้เลยนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีตัวนี้ไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่ทราบชื่อ ตัวนี้จะเป็นขอบหยักแบบนี้เลยค่ะ ที่ขอบนี่ขอบเขาจะหยักสวย แล้วก็เขาจะกัดกระดูกกับขอบแดงนะคะ แบบนี้สวยเลย ต้นนี้ก็สวยนะคะ ยิ่งโตที่สวนเคยเลี้ยงเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็หายสาบสูญไป อันนี้เอฟมาใหม่ เอามาทำจำนวนใหม่นะคะ สวยต้นเนี้ย นี่ แล้วก็มีต้นนี้1ต้น ต้นนี้ แดดเผา ใบเฉาไปหน่อยแดดเผา ประเดี๋ยวเขาก็ฟื้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตอนที่ลงคลิปนี่ เที่ยงพอดีเลยค่ะ เที่ยง ฤาษีผสมเป็นธรรมดานะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยเขาจะเฉา แต่พอตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะฟื้นขึ้นมาอีกนะคะ นี่ ต้นนี้จะเป็นหายากเหมือนกัน ก็จะเรียกใบก้างปลาหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ ตัวนี้นี่มาจากทางเหนือนะคะ เคยได้มานานแล้วจากทางเหนือ ใครสะสมตัวใบแปลกๆนะคะ ตัวนี้ก็เก็บได้ อันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่3นะคะ ต่อไปมาดูฤาษีผสมชุดที่4นะคะ ชุดสุดท้ายเลยของวันนี้ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ไม้เล่นกระดูกอะค่ะฤาษีผสมตัวเล่นกระดูก จะเป็นกระดูกตรงกลางนี่ออกชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นใบล่างเหใบตาข่ายแบบนี้ค่ะ1ต้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ของที่สวนนะคะ อันนี้จะเป็นสวยตัวเนี้ย ลูกไม้สวย นี่มี2ยอดโตๆเลยเหมือนกันนะคะ1ต้น เอาไปเด็ดชำขยายได้เยอะเลยค่ะฤาษีผสม แล้วก็จะมี Red Ruby สีแดงนะคะ แดงเข้มๆเลย1ต้น นี่ ฤาษีผสมเป็นชุดที่4นะคะ อันนี้ชุดสุดท้ายเลย ใครสนใจต้นไหนนะคะ ใครสนใจฤาษีผสมหรือบอนสีชุดไหนก็สอบถามหรือโทรมาได้นะคะ จองกันได้ที่เบอร์ 093-725-3482 จะทักไลน์หรือโทรกันก็ได้นะคะ รอบนี้จัดส่งให้วันเสาร์นะคะ ของก็จะถึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์นะคะ ส่งฟรีกันไปเลยรอบนี้นะคะ ช้าหมดอดนะทุกคน เดี๋ยว นานๆจะมีมาแบ่งรอบจัดโปรแบบนี้นะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือใครจะสนใจต้นไหนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สอบถามได้ เผื่อว่าที่สวนมีจะได้ส่งพร้อมกันกับรอบนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ